Nice Slash มาครับจังหวะนี้บอกเลยว่าสดชื่น patch ใหม่มาแล้วครับสำหรับเกม Pokemon Unite ปรับยับยับเลยเอาเดี๋ยวจะมีตัวไหนเดี๋ยวไปไล่ทีละตัวกันเลยครับ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ใช้โค้ด FallDY มีส่วนลดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไล่เอาตัวเกียราดอสก่อนเพราะดาลิง request นะครับ เกียราดอสเนี่ยมันได้รับ buff สามท่านะ เอาท่าแรกก่อนเลยที่ว่ามันเป็นจุดเด่นสุดก็คือท่า Waterfall ใครจำได้ไหมว่า Waterfall ผมบอกว่าไง คือมันอืดใช่ป่ะ patch ใหม่ทุกคนดูนะหุยหุยหุยโคตรแหวนโอ้โหไม่ก็ผมเปิดให้ดูนี่ดีกว่า เกีย ราดอสสองศูนย์หนึ่ง นะรหัสลับนี่นี่ทุกคนดู Waterfall แบบเก่านะดูนะทุกคนดู Waterfall แบบเก่านะ ดูนะเอ้ยเอาสไลด์สไลด์สไลด์มาดูของใหม่ของใหม่ เฮ้ยสไลด์สไลด์สไลด์โอ้โหเร็วขึ้นทีนี้มาท่าที่สองครับ Aqua Tail นะ ทุกคนจะสังเกตว่าระยะเคลื่อนที่อ่ะมันสั้นลงคือส่วนนี้แหละคือส่วนที่ได้ buff มาต่อกับอีกท่าหนึ่งนะก็คือท่า Bounce ครับ ท่า Bounce นะครับตอนนี้นะแค่โดนศัตรูก็ยกลอยแล้วนะครับแต่ว่าต้องเป็นแบบขั้นเกรดเต็มนะถ้าเกรดไม่เต็มไม่ลอยนะครับในขณะที่ patch เก่าอ่ะต้องใช้ Dragon Breath combo เท่านั้นครับถึงจะลอยนะมาไล่กันกับตัวสุดรักของ FallDY โซโลอาร์ค Night Slash nerf ทำไมเขาไม่ได้เอาไปแข่งด้วยซ้ำอันดับแรกนะครับโซโลอาร์คนะโดน nerf สามอย่างนะครับแต่อย่างที่สามเนี่ยผมจะต้องอธิบายอย่างใจเย็นนิดนึงอย่างแรกตอน damage dash เบาลงครับอันนี้นะปั๊บอย่างที่สองนะครับ damage ตอน ตอนตัวเนี้ยนะจังหวะลงอันเนี้ยเบาลงครับคือใน stream เนี่ยผมค่อนข้างจะพูดติดติดขัดขัดเอาเป็นว่ามัน heal เบาลงนะครับสำหรับ Night Slash แต่ว่ามันได้ทำการเปลี่ยนรูปแบบการ heal นะเดี๋ยวทุกคนมาทำความเข้าใจไปด้วยกันนะครับอ่าทุกคนดูนี่นะ สมมตินะครับ patch เก่านะ patch patch เก่านะอันนี้เราผมจะแบบ patch เก่าก่อนดูตัว X นะครับมันเป็นตัว X แบบนี้ใช่ไหมโดนตรงไหนของตัว X นะครับแบบตัว X อ่ะ โดนตรงไหนของตัว X คือ heal heal เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ patch ใหม่นะครับมันจะแบ่งเป็นแบบนี้ ตัว X เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองอันแบบนี้ ถ้าโดนสีขาว heal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าโดนสีแดง heal อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งงไหม ถ้าคุณต้องการที่จะ heal ให้เต็มที่ของผลของท่าของมันคุณต้องโดนตรงกลางตรงนี้อ่าตรงกลางตรงนี้ตรงกลางตัว X เนี่ย คุณถึงจะ heal ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของท่านะครับ ถ้าคุณโดนแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ ถ้าคุณโดนฝั่งนี้หรือฝั่งนี้หรือแค่ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้นะครับ คุณจะฮิวเบาลงกว่าปกติครึ่งหนึ่ง อันนี้ยังไม่ยังไม่นับเรื่องของการฮิวเบาลงด้วยนะ แล้วก็อ่าอันนี้ผมสมมุติว่าอันนี้ผมรวมรวมอันนี้นะครับ รวมมาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ patch ใหม่เนี่ยนะครับ มันน้อยกว่า patch เก่านะ patch เก่าสมมติ patch เก่า heal พันหนึ่ง patch ใหม่อาจจะ heal อยู่ประมาณแปดร้อยนิดๆละกันอ่ะแปดร้อยนิดๆอ่านึกออกไหมอันนี้คือตีเป็นเลขเปอร์เซ็นต์ให้เห็นเฉยๆแป๊บหนึ่ง อ่ะ ถ้าผมโดนแค่ปลาย heal สี่ร้อยนะทุกคนเห็น heal สี่ร้อยใช่ป่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองสับเต็มข้อล่อเต็มแข้งตรงกลาง heal แปดร้อยเห็นป่ะจาก สี่ร้อยเจ็ด ขึ้นเป็น แปดร้อยสิบสี่ เท่าตัวครับ มาถึงตัวไฮไลท์สำคัญอย่างมัชชิบูนละ สุดยอด all rounder เอ้าไม่ใช่ กดผิด อันดับแรกครับ ถ้า super power นะ โดน nerf cooldown เพิ่มขึ้นวิหนึ่งนะครับ จาก เจ็ดจุดห้า วิเป็น แปดจุดห้า วินะครับ เนาะแล้วอันดับที่สองครับ Smackdown ปกติทุกคนจะเห็นเกจมัชชิบูนมันเหมือนมีสามเกจใช่ไหมแต่แต่ละเกจนะครับ มันจะมีสองเกจย่อย อ่ะเดี๋ยวผมจะชกธรรมดาให้ดูทีนึง จะเห็นว่าเกจมันขึ้นครึ่งเกจอันนี้คือเรียกว่าหนึ่งเกจนะครับ ทีนี้ Smackdown อะครับ patch เก่าอะมันจะ uppercut ได้สองเกจจับทุ่มได้สองเกจขั้นพัดได้สามเกจแล้วรวมกันมันจะคือแบบธรรมดาได้สี่เกจขั้นพัดได้หกเกจใช่ไหม patch ใหม่นะครับ Smackdown ขั้นธรรมดานะครับได้เกจเดียว จับทุ่มได้เกจเดียวเป็นสองเกจแค่นี้เลย คือมันหายไปครึ่งหนึ่งอะมัชชิบูน Super Power Plus นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู Smackdown Plus ก่อน Smackdown Plus ก็จะเหมือน Smackdown patch ก่อนครับ ก็คือได้หนึ่งเกจเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ what เอ้ยผมว่าน่าจะ bug อยู่นะ เอาว่าน่าจะ bug อยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่นไปอ่ะ อันนี้คือตามเอาตามข้อมูลละกันนะครับ ตามข้อมูล SmackDown Plus นะครับ มันจะเพิ่มเกจจากปกติชกโดนกับจับทุ่มครั้งละสามเกจใช่ไหมเหลือสองเกจแต่ว่าตอนนี้มัน bug อยู่ไม่รู้อนาคตจะเปลี่ยนไหมก็คือตอนตอน uppercut นะครับจะได้แค่เกจเดียว แต่ตอนจับทุ่มจะได้สองเกจรวมเป็นสามเกจอ่ะทีนี้มาต่อ Super Power นะครับ Super Power นะครับ patch เก่าอ่ะก็คือถ้าเกจเต็มใช่ไหมเราจะ reset cooldown ได้ทันที แต่ patch ใหม่นะครับลด cooldown สามวิ ซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ เราไม่สามารถ combo แบบ เราไม่สามารถ full combo ได้ เนี่ยเห็นป่ะมิวทูวายเนี่ยโดน nerf ทั้งหมด สาม ส่วนนะ ส่วนแรกคือเป็น damage ค่า status พลังโจมตี special attack นะครับ แต่ว่าน้อยซะจนรู้สึกว่าไม่แตกต่าง แต่เอาเป็นว่ามันลดก็คือลดละกัน ส่วนที่ สอง ที่โดน nerf ครับก็คือเรื่องของท่า teleport เวลาใช้ท่า teleport ทุกคนจะสังเกตด้านล่างว่าจะได้ buff เห็นไหมตอนครั้งแรกนะ ดูนะดูนะ กระโดดปั๊บแน่เห็นไหมมาละ อันนี้จะเป็น buff ที่ทำ damage เพิ่มขึ้นนะครับ เวลาเราใช้แล้วเราจะทำ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ระยะเวลาของมันคือ สาม วิขั้น plus คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สมมุติว่าคุณตีปกติ หนึ่งร้อย คุณ teleport ขั้นธรรมดาแล้วคุณตีก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยเนาะ patch ใหม่ครับ nerf นะครับ damage ที่ทำได้เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ระยะเวลาจาก สาม วิเหลือ สอง วิ ขั้น plus เนี่ยจะลดจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ Unite มิวทูนะครับมิวทู Y นะทำ damage เบาลงระดับหนึ่งเลย แล้วก็ติดมือแค่ ศูนย์จุดหก วิแล้วนะครับ patch ใหม่มันคือ หนึ่ง วิเออ patch เก่าคือ หนึ่ง วิ patch ใหม่ ศูนย์จุดหก วิสำหรับมิว Y แค่นี้เลยครับ ต่อไปเป็นหนึ่งในตัว main พี่ชายสุดรักผมไคลิกี้ครับ ไคลิกี้เนี่ย เอาจริง ๆ เดี๋ยวนะ หาชุดใส่ก่อนเสียดายไม่มีเพชร ไคลิกี้อ่ะได้ buff มา สอง ส่วนครับ นั่นก็คือส่วนของท่า Submission ท่าแรกนะ หลักๆก็ไม่มีอะไรครับ Submission แรงขึ้น มีแค่นั้นเลย Submission แรงขึ้น จบแต่ทีหนึ่งสองพันถือว่าแรงอยู่นะ เออแรงแรงแรงพอเรื่องเอาเรื่องอยู่ครับ เพราะว่าทุกคนดูท่า cross chop นะ cross chop มัน หกร้อย เองอะคีก็พันสามนึกออกป่ะแต่ submission น่ะอยู่ที่ สองพัน เลย ทีนี้มาเทียบกันกับท่า Dynamic Punch นะครับ กระโดดทุบชกพันหกเอง ตอนนี้ Submission แรงมาก จริงๆ damage Submission มันไม่ได้แรงขนาดนั้นครับ พอดีผมใส่ Muscle Band มา แล้วมันทำ damage ตามเปอร์เซ็นต์เลือดใช่ไหมไอ้ตุ๊กตานี้เลือดมันเยอะไง แต่ว่า Submission น่ะ patch นี้ถือว่าแรงมากจริงๆครับ ต่อไปเป็นหนึ่งใน Pokemon สาย Defender ที่เคยเป็น meta ที่สุด ตั้งแต่ช่วงอดีตกาลจนถึงปัจจุบันและเพิ่งหายไปช่วงหนึ่งนะ คาบิกอนนั่นเอง ถ้าบล็อกอะปกติเวลาเราใช้อะเราจะเคลื่อนที่ช้าลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ patch ใหม่อะทำให้เคลื่อนที่ช้าลงจาก สี่สิบห้า เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆก็คือวิ่งไวขึ้นกับ patch เดิม แต่ถามว่าช้าไหมเอาจริงๆก็รับได้รับได้อยู่นะ เพราะว่าโดยปกติแล้วคาบิกอนเนี่ยเราจะเอามาใช้คู่กับ X Speed อยู่แล้ว แต่ว่าการที่ไม่มี X Speed แล้วมันทำให้เคลื่อนที่ได้แบบเนี้ยมันช่วยได้เยอะครับ เพราะว่าดูจากการดันเมื่อกี้ถือว่าไม่แย่เลยนะ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือเกราะนะครับที่ได้จากท่าบล็อกครับ เพิ่มขึ้นกว่า patch เก่า ผมเขียนไว้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จริง มันเพิ่มสมมติ patch เก่าคุณได้ประมาณพันหนึ่ง patch นี้คุณได้ประมาณพันห้าเลยอ่ะ เออ แบบโอ้ยทุกคนดูเกราะขาวดิ โอ้โห นี่คาบิกอนเวลเจ็ดอ่ะ ใช้ปั๊บยังกับบาร์โค้ดอ่ะห้านะ ลองดูเวลสิบห้า oh my god โอ้โหป้าดโอ้โหโคตรเยอะ เออ ได้ถ้าบล็อกนี่คือแบบได้เกาะได้แบบ oh my god ทีนี้มาต่อกับตัวกิลกาดครับ กิลกาดได้รับ buff สองท่าครับ ท่าแรกคือ Sacred Sword ท่า สอง คือ Iron Head ครับ Sacred Sword นะครับ ปกติของเก่า cooldown เจ็ดจุดห้า วิใช่ไหมของใหม่ก็จาก เจ็ดจุดห้า เหลือ หกจุดห้า วิครับ แล้วก็ Iron Head ครับ ของเก่า cooldown หกอ่าเจ็ดวิของใหม่ cooldown หก วิครับ สำหรับฮูป้าครับได้รับ buff ท่า Trick ครับท่า Trick เนี่ยมันจะได้เกราะเพิ่มจาก patch เดิม สองร้อย หน่วย แค่นั้นเลย คือได้เกราะเพิ่ม สองร้อย หน่วย คือ patch เก่าเนี่ยคือถ้าเอาตามอัตราส่วนมาคิดนะ อัตราส่วนเท่าเดิม อัตราส่วนต่อเลเวลเท่าเดิม ค่าฐานเพิ่มขึ้น สองร้อย หน่วย แค่นั้นเลยครับท่า Trick ได้เกราะเพิ่มขึ้นนิดนึง คือแทบแทบไม่ได้อะไร แต่ข้อดีของท่า Trick ตอนนี้ก็คือ มันสามารถที่จะทำให้ตัวละครวิ่งไวเพิ่มขึ้นจาก สอง วิเป็น สาม วิครับ ซึ่งมันก็เพิ่มส่วนนี้ โดยส่วนตัวผมมองว่า Hyper Space Hold เหมือนเดิมครับแบ็กกี้นะครับ ทุกคนผมจะพูดอย่างนี้แบ็กกี้ตอนเลเวลหนึ่งค่าพลัง defense ลดลงเยอะมาก ค่า defense ตอนเลเวลหนึ่งนะครับ จาก เก้าสิบห้า หน่วยเหลือ แปดสิบห้า หน่วย ค่า Special Defense จาก เจ็ดสิบ หน่วยเหลือ หกสิบ หน่วย ที่เลเวลต้นๆนะครับ ถือว่ามีผลระดับหนึ่ง แต่แบ็กกี้นะครับ ตั้งแต่เลเวลห้าเป็นต้นไปนะ ผมบอกเลยว่าถึกไม่ต่างจาก patch เก่าเลย คือมันมันมันเป็นการ nerf ที่แบบกิ๊กก๊อกมาก กิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกกว่ามัสเคอร์เนียก็แบ็กกี้นี่แหละครับ จริง แล้วนอกจากนั้นนะครับแบ็กกี้นะ ได้รับ buff ในส่วนของท่า Foul Play ด้วย แล้วก็ท่า Wish ด้วยครับ Foul Play เวลาใช้โดนครั้งแรกนะครับศัตรูจะติดเคลื่อนไหวช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะของเก่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของใหม่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ศัตรูอ่ะจะเคลื่อนไหวช้าลง สอง วิก็เพิ่มเป็น สองจุดห้า วิก็คือเพิ่มไปอีกครึ่งวิอ่ะ Foul Play ตอนสะบัดหางนะครับ ปกติแล้วนะจะทำ damage ตามพลังโจมตีคู่ต่อสู้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เพิ่มเป็น สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ยิ่งคู่ต่อสู้มีพลังโจมตีสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งโดนมากแบบแรงมากขึ้นเท่านั้น และอีกท่าหนึ่งที่ได้รับการ buff มาก็คือท่า Wish ครับ ของเก่าเนี่ย เดี๋ยวผมไปลดเลือดตัวเองแป๊บหนึ่งท่า Wish นะครับ ตอนเนี้ยมันมันใช้อัตราส่วนในการ heal สูงขึ้นมากเลย ทุกคนว่า Wish level หกเท่าไหร่ ลองคิดตัวเลขเล่นๆ แต่ผมบอกเลยนะ มีเป็นพันอะเกือบพันอะพันห้าเอ้ยไอ้ที่ผม ผมแบบอ้อพันห้าเลยเหรอ เวลหก heal พันห้าเวลสิบสองขั้นพัด heal เท่าไหร่ <laughs> เลือดเต็มก่อน <laughs> อ่ะ มาดูสองพันหนึ่งว้าวมาริลิได้รับ buff อ่าหนึ่งท่านะครับ แต่ว่ามีผลทั้งขั้นธรรมดาแล้วก็ขั้น plus เลยนะครับ นั่นก็คือท่าน้ำวนนะ น้ำวนนะครับ ได้รับ buff ลด cooldown จาก สิบเอ็ด วิเหลือ สิบ วิครับ แล้วก็ในขั้น plus นะครับ ปกติขั้น plus อะ cooldown จะอยู่ที่ เก้า วิครับ ขั้น plus เนี่ยก็ลด cooldown ลงเหลือ แปด วิ ถือว่าดีมากๆเลยครับ อีกส่วนหนึ่งที่ได้รับการจะเรียกว่า buff ก็คงใช่ละมั้งก็คืออยู่ใน move Berry Bash ครับ Berry Bash patch เก่าสามารถเล็งไปที่เป้าหมาย Pokemon ป่าได้ครับ patch ใหม่เล็ง Pokemon ป่าไม่ได้แล้วนะครับ เล็งไปที่ Pokemon อีกฝ่ายได้เท่านั้นนะครับผมก็มี สองส่วนนี้เท่านั้นครับที่มีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงของตัวมาริลิครับผมเนาะแค่นี้เลยสำหรับมาริลิครับ เงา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  เฮ้ย ทุกคนเห็นอะไรปะทุกคนเห็นอะไรปะ ทุกคนเห็นอะไรปะ ดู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 สีแดดทุกคนดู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  ดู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 เอาละ บูบับนะมาลิลี่บูบับสามสองหนึ่งไปเฮ้ยเอ้ยเย่โอ้เย่เอาละน้ำวน เฮ้ยสามโอ้โห คูดาวโคตรน้อย เหลือจะเชื่อแล้วแล้วทุกคนดูนี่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  เราก็จ่าย Unite สักหนึ่งทีแล้วก็อ้ยัง แงนง ดูดิ น้ำวนสามครั้งอ่ะ เฮ้ย มองดีๆนี่ยังกับบานะเลยนะอุ้ยน่าลองใส่โทรโข่งมากเลยวะ <laughs> ต่อไปเป็นอีวาพาเลสครับอีวาพาเลสเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากหลักๆก็มีการแก้ bug แล้วก็เพิ่มนิดเดียวไม่ได้เยอะอย่างที่คิดครับก็คือจังหวะท่าใช้ตอนใช้ท่าอยู่ใน move หรือว่า Rubber Launcher นะครับมันจะได้ Unstoppable ตอนที่กำลังไล่ครับ นี่แหละแค่นี้เลยเอฟี่ได้รับการแก้ bug ชุดกิโมโนใส่แล้วเล่นแพ้ครับเอ้ยไม่มีไม่มีโทษโทษโทษอันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> ยังไม่แก้ผมลองแล้วอ๋อโอเคโอเคอ่ะสำหรับเอฟี่ครับ Storage Power เบาลงค่อนข้างเยอะเลยครับ อันนี้ damage อยู่ พันห้าร้อย นะเมื่อเทียบกับ Psyshock นะครับผมจำได้ว่า patch เก่าเนี่ยมันแรงแบบ แรงกว่านะเออแรงกว่าเยอะเลยของใหม่ก็คือ Psyshock แรงกว่าแล้วก็สมควรแหละเพราะว่า Psyshock มันใช้ยากกว่าก็ควรจะแรงกว่า โอเคสำหรับเอฟี่ก็เท่านี้ครับก็คือโดน nerf ในส่วนของ Storage Power โอเคต่อไปเป็นมัสเคอร์เนียแล้วกันเราจะไม่เสียเวลาเข้าไปแล้วกันครับมัสเคอร์เนียเนี่ยโดน nerf ค่าพลังโจมตีลงเอาเป็นว่าทุกคนดูตัวเลขเอาเองแล้วกันคือผมบอกเลยว่า นี่ nerf แล้วเหรอแบบ ทุกคนดูตอนเลเวลเจ็ด หายไปแปดหน่วย <laughs> ดูเลเวลสิบสามหายไปยี่สิบเอ็ดหน่วย <laughs> ยี่สิบเอ็ดหน่วยเลเวลสิบสามอันนี้ nerf แล้วเหรอแบบไม่แทบไม่มีผลเลยคือเลเวลสิบห้ามันหายไปสามสิบหน่วยมันมันสามสิบนี่มัน น้อยอ่ะมันน้อยอ่ะมันน้อยอ่ะไปต่อวาตาชิรากะดีกว่าครับตัวนี้เป็นตัวที่โดนหนักที่สุดอ่ะเป็นตัวแบบตบท้ายละที่เหลือจะเป็นแก้ bug แล้วนะครับแต่ว่านี่คือตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่โดนแต่ว่าโดนแบบโดนเต็มข้อล่อเต็มแข้งเหมือนกัน โดน nerf เยอะมากอันดับแรก Boost Attack เนี่ยปกติน้องอ่ะจะ slow หรือว่าทำให้คู่ต่อสู้เดินช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็ทำให้คู่ต่อสู้เดินช้าลงจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแล้วระยะเวลาการติด slow หรือว่าทำให้เคลื่อนที่ช้าลงเนี่ยจาก หนึ่งจุดห้า วิเหลือ หนึ่ง วิโอ้โหคือหายไปเยอะมาก damage ของท่า Pollen Puff เนี่ยเบาลงนิดหน่อยครับแต่ข้อดีของมันคือมันเบาแค่ damage นะความแรงในการ heal ไม่ได้หายไปไหนครับและอีกหนึ่งความสามารถที่โดน nerf ก็คือ Pollen Puff ขั้น plus ครับ Pollen Puff ขั้น plus เนี่ยจะมีความสามารถพิเศษก็คือ ถ้าเราโยนเกาะที่ตัวใครของเพื่อนร่วมทีมเรานะ สมมติโยนโดนอ่าใส่ที่ตัวเรานะครับ เราจะโดน damage เบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ patch ใหม่นะครับ nerf จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ Unite Move อย่าง Cotton Cloud Crash ครับ damage เบาลงค่อนข้างเยอะนะ damage เหลือพันห้าจริงๆของเก่าผมว่าน่าจะประมาณ พันแปดร้อยถึงสองพัน ได้เลยนะครับสำหรับ Cotton Cloud Crash นะ ในหลังจากส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นการแก้ bug ละ โดยส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ได้มีdetail สำคัญอะไร ยังไงผมขอข้ามละกัน แล้วก็ผมได้ลอง test แล้วหลายตัวนะครับ ใครที่สนใจไปดูก่อนได้จาก stream ล่าสุดของวันที่ สิบหก นะ ก็คือวันที่อัปเดตเลยนั่นเอง แต่ว่ายังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกของแต่ละตัวละกัน แล้วก็อาจจะมีคลิปสอนเล่นใหม่ด้วย อย่างเช่นตัวมัสเกเนียมัชชิบูนเนี่ยจริงๆผมคิดว่าน่าจะต้องสอนเล่นใหม่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะครับ ยังไงใครชอบก็กดไลค์ ใครคิดว่ามีประโยชน์ยังไงก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ครับสำหรับใครที่ต้องการสนับสนุน FallDY นะ ก็สามารถกด Super Thanks กด Membership มาได้นะครับ จะขอบคุณอย่างมากเลย แล้วก็มีอัปเดตเพิ่มเติมเรื่องของชุดใหม่ที่กำลังจะเข้าด้วยครับซีซั่นหน้าเนี่ย จริงๆผมคิดว่าวันตอนที่ผมลงคลิปเนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละครับว่า Battle Pass ใหม่เนี่ยจะเป็นตัวของ Blacky นั่นเอง ยังไงสำหรับใครที่เติมเกมผ่านร้านเติมเกมก็ฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับสำหรับร้าน The Hunt Shop นะ สามารถบอกทางแอดมินของ The Hunt Shop ได้เลยครับว่าใช้ส่วนลด FallDY นะครับลดได้ ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับเกม Pokemon Unite นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ